สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดู พระขุนแผน หลวงปู่ทิมยุคต้นๆของลุงสมศักดิ์ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ สวัสดีครับลุงสมศักดิ์ครับวันนี้ผมจะมาดูหลวงปู่ทิม
อ่าสวัสดีครับ
ยุคต้นๆน่ะมีพิมพ์อะไรบ้างครับหลวงปู่ลุงครับ
มันมีหลายพิมพ์และแต่ละลังแต่ละคนก็ได้มาแต่คนละอย่าง แต่ถ้ายุคต้นเนี่ยถ้าเนื้อเนื้อสดแล้วเนี่ยปีศูนย์สามครับ
อืม
แล้วก็มา เนี่ยปางตะรุ่งมารหรือปางมารวิชัย
อ๋อ
เนี่ยข้างหลังบางบางบางรุ่นมันจะมีปั๊มมือปั๊มนิ้วอะนะ
อื ม
เนี่ยแล้วอย่างหลังนูนนี่เหมือนกันเนี่ยฮะปางตะรุ่งมารเนี่ยมันจะมีหลังนูน
เนื้ออะไรครับหลวงปู่ลุงครับ
อันเนื้อข้าวเหนียวสุกแล้วแต่ท่านจะผสมน้ำว่าน มีทุกสี
อ๋อ
นี่ก็เนื้อ อ่า ไม้บล็อกไม้ตะเคียน
พศอะไรครับเนี่ยลุง
อันนี้ก็ประมาณศูนย์ห้าศูนย์หกนะ อันนี้ก็มามายุคต่อมาท่านจะทำมาเรื่อย อันนี้คือไหมกิ่งเนื้อผง
อืม
ค่อนข้างจะหายากเป็นกิ่งเนื้อผงนะหลวงปู่ท่านจะสร้างก่อน
ปีไหนครับเนี่ย
นี่ปีหนึ่งสอง นะครับ เนี่ยคือเนื้อผงนะครับเนี่ย แล้วต่อมาท่านก็มามาบล็อกหินมีดโกน ของธรรมดาคนเราก็ต้องพัฒนาการสร้างมาเรื่อย
ครับผม
บล็อกมาเริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นอย่างเงี้ยไม่เห็นมันดูแล้วจะไม่สวยแล้ว
โอ้ขอชมหน่อยครับ
อ่าเห็นไหม อ่า
เก่ามากครับคุณลุงนะ
อ่าเก่าครับ แล้วก็มาทีหลังก็ท่านก็จะสร้างมาเป็นบล็อกหินมีดโกนก็เริ่มพัฒนามาหน่อยละก็เริ่มจะสวยหน่อยละแต่จะมีน้อย
ครับผม
<coughs> นี่ครับเห็นมันเนี่ยรอยมือท่าน ปั๊ม
อ๋อครับ
เราไม่อยาก จะบอกว่าเป็นหลวงปู่ปั๊มเองหรือไม่ นี่นะ เก่าไหมฮะอย่างเงี้ยนี่คือ
อืม พศอะไรครับลุงคนนี้
เอาเก่าเลยครับเนี่ยก็รุ่นยุคต้นๆของท่าน ในปางตะรุ่งมา
อืม เนื้ออะไรครับเนี่ย
ค่อนข้างจะหายากท่านก็ใช้ข้าวเหนียวสุกทำเหมือนธรรมดาท่านทำมาธรรมชาติของท่านมา
สมัยก่อนนะครับ
แล้วแต่มาใส่น้ำว่านเอาตากแล้วก็ผงพาย
สวยนะ
อ่าตัวนั่นนี่ก็เหมือนกันครับเนี่ย นี่ก็ลองมาก็จะล่นไปขั้นตอน ก็ปั๊มมือเนี่ยมือนิ้วมือเห็นไหมมีรอยมือท่าน
อืมครับครับ ครับผม
นี่คือยุคต้นๆของหลวงปู่
ครับ
บางคนก็อยากได้มาอีกอีกยุครุ่นหนึ่งท่านทำทุกปีนะครับท่านสร้างทุกปี พระถึงมีหลากหลายมาก
ครับผม
ของท่านนะ มาสุดท้ายไอ้รอมาก็มาทีหลังก็จะเป็นหินมิโกนแล้ว ค่อนข้างจะสวยหน่อยแต่จะมีน้อยเพราะหินแตกบล็อกมันแตก
ลุงหยิบโชว์หน่อย หยิบโชว์กล้องนี้
อันนี้ยุคต้นนี่นี่นี่เป็น
นี่ เก่าจัดเลย
เสียนโต
โตเตียนโต
อ่า ชุดนี้จะ ชุดอยู่ในหินมิโกนนะชุดนี้ เนี่ย
อืม
พิมพ์ค่อนข้างจะเริ่มสวยหน่อยแล้ว แต่มีน้อยเพราะบล็อกแตก
อื
เพราะลูกศิษย์ทำตกแตก
ม ครับผม
แล้วก็ลูกศิษย์แปลบล็อกมาทำให้ใหม่ เป็นมาบล็อกเหล็กบล็อกทองเหลืองแต่งอะไร
ครับผม
มาทีหลังแล้ว จริงๆอาจารย์ก็บอกมีบล็อกเห็นเนื้อบล็อกเดียวบล็อกเหล็ก
อืม
เออ
แล้วคุณลุงครับ นี่
อย่างนี้ก็เรียกมารุ่นรุ่นจะทำรุ่นรุ่นเดียวกันนะพวกนี้
เก่าจัด นี่นะ
เป็นยุคกลางๆนะ ล้อพิมพ์ครับ ของหลวงพ่อที่มีทั้งหมด
โอ้
สายทำด้วยกันน่ะท่านก็จะแบ่งเอามาทำนี่ล้อพิมพ์หลวงพ่อหลวงพ่อปานนะครับ
ปั๊ม ปั๊มมือปั๊มมือด้วยปะ
ครับนี่เพราะหลวงพ่อปานนะครับ เนี่ยล้อพิมพ์หลวงพ่อปาน
โชว์
นี่กับนี่กับปิดตาเห็นไหม เนี่ยปิดตายันจมเนี่ยเป็นยุคกลางๆนะยุคต้นๆของท่านทั้งนั้นเลย
อือหือ เก่าจัดนะ
อ่าเก่า
อืม
นี่เห็นไหมนี่ก็ยุคต้นปีถึงสามนี่ก็
โอ้โห
ล้อพิมพ์เหมือนกันหมด อ่า ในข้างหลังจะมีบางบางองค์ก็ไม่มีปั๊มด้วยทิมอ่ะนี่มีปั๊มทิมครับ
อือหือ
นี่ ของแท้ๆครับ แต่ผมเหลือน้อยแล้ว มีคนมาขอแบ่งไปเรื่อยเหลือไม่เท่าไหร่แล้ว
แต่ก็แบ่งได้อยู่
เขาแบ่งได้หมด
ครับเอ๊ะลุงคุณลุงครับไอ้ขุนแผน ทรงพลใหญ่อะ ยุคไหนครับอะลุง
มันมีตั้งแต่ยุคต้นมาถึงยุค ยุคหนึ่งห้าเหมือนกันอย่างเงี้ยก็คือยุคทรงพลใหญ่ ถ้ายุคต้นจะเป็นทรงพลใหญ่แบบนี้
อืม
นะ มันจะมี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 ต่างกันเหมือนขุนแผนน้ำกันธรรมดาก็เรียกขุนแผนนะแต่เป็นผลพิมพ์พิมพ์ทรงพลใหญ่มันจะมา ยุคต้นยุคกลางยุคปลายเหมือนกัน
อืม
อย่างเงี้ยล้อพิมพ์ก็คือล้อพิมพ์ผงสุพรรณไงนะ เนี่ยล้อพิมพ์ผงสุพรรณพิมพ์ผงสุพรรณ นี่ของหลวงปู่ทิมนะครับ
ปีไหนครับลุง
อันนี้ปีปีประมาณศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
อ๋อ
เนี่ยยังมีนะนี่ นี่ขุนแผนเลย <laughs> เนี่ยยุคต้นๆเลย
อืม
เห็นไหม นี่คือยุคของท่านนี่เอามาเฉพาะมาให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่ก็ก็เหลือค่อนข้างน้อยกันคนมาขอปันไปเรื่อย
เอ๊ะลุงเก่ากว่าทรงพล นี่มีอีกป่ะครับ
มีครับนี่ครับ
เก่ากว่า
เนี่ยปรากฏติดมาแล้ว
อื
นี่ครับ
ม
ติดรางวัล
เนี่ยปรากฏ มาแล้วยุคต้นเลยครับเนี่ย
ข้างหลังลุง
ดูด้านหลังนะนะ
ครับ อืม
นี่เก่าจริงๆเนื้อคล้ายสมเด็จเลยครับ
อันนี้อันนี้ติดรางวัลอะไร
ปรากฏติดรางวัลที่บ้านค่ายมัน
ติดรางวัลที่สอง
ที่สอง
แต่องค์รุ่นเนี้ยผมจะเหลือ
ยังมีเยอะไหมลุง
ไม่เหลือไม่กี่องค์แล้วหมอคนมาขอปันผมไปไปเยอะ คนแล้วแต่คนอยากได้ผมก็แบ่งให้เขาไป
ถ้า ถ้าใครอยากได้ก็
คงคงเหลือน้อยมาก <laughs> แล้วหายากแล้วด้วย
แพงไหมครับคุณลุง
อันนี้ก็ไม่อย่างเรามันเป็นคนที่ศรัทธาเราจะแบ่งให้คนศรัทธา เราไม่ได้ พาณิชย์ ถ้าพาณิชย์เราคงลำบากกันละ
ครับ
เราคงปล่อยราคาไม่ได้
ครับ
นี่คนศรัทธาเราก็จึงจะแบ่งให้เขา
เอ๊ะคุณลุงเสนโตนี่ใช้ยุคต้นๆเปล่าครับ
มียุคต้นท่านก็มีเนี่ยจะดูได้เลยมันจะเปรียบเทียบได้ยุคต้นท่านองค์ใหญ่ ดูได้เลยเนี่ยยุคต้นๆของท่านทั้งนั้นเลยในยุคนี้นะ ของท่านเนี่ยองค์จะใหญ่นะ นี่คือยุคต้นท่านเสียนโตจริงๆถ้าเป็นหนึ่งห้าเสียนโตมันจะเล็ก
อืม
จะเล็กกว่านี้
อ๋อ นี่ยุคต้น
อ่าเนี่ยยุคต้นของท่านเลย
โชว์หลังหน่อยลุง
มีหลายเนื้อครับมีทุกเนื้อ
ๆทุกเนื้อเลยเหรอครับ
อ่ามีทุกเนื้อครับ
อืมสวยนะ
อ่ามันมีทุกเนื้อครับ เนื้อดำก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่สัญ
เก่า
สัญลักษณ์ของหลวงปู่สีดำแม่เหล็กดูดติด
เก่าจัดเลยนะ
อ่า
เออลุงที่แม่เหล็กดูติดนี่เป็นเพราะอะไรลุง
แม่เหล็ก อ่าใช้ว่านไผ่ดำ
เป็นว่านไผ่ดำ
อ๋อ
อ่าว่านว่านไผ่ดำมีพิเศษ จะดูก็ได้แม่เหล็กมีดูให้ดู
เอ๊ะคุณลุงยุคต้นๆนี่ได้ฝังตะกรุดบ้างไหม
มีครับพระขวัญตะกรุดตะขวัญตะกรุดทองแดงอย่างเงี้ยจะส่วนมากจะไปฝังแค่แค่นี้ สายกาคู่ ห้าดอกเก้าดอกมีทั้งหมดนะแต่ส่วนมากจะเป็นทองแดงหน่อย
ครับ
แล้วก็เป็นพวกประคำเป็นอะไรพวกนี้มีอย่างนี้ อย่างที่ผมถึงบอกเนี่ย รุ่นแรกพายดำของท่านแม่เหล็กมันดูดติดแล้ว
อืม พายดำ นี่มีองค์เดียวมั้งลุง
ไหล
พายดำเลยอ๋อแล้ว
ถ้าพายดำจะแม่เหล็กดูดติดทุกองค์
เอ๊ะคุณลุง ถ้าใครถ้าเขาจะมาขอชม คุณพระคุณพระของคุณลุงเนี่ยจะมา มาติดต่อได้ทางไหนครับคุณลุง
ได้เลยมีเดี๋ยวมีเบอร์โทรข้างล่างนะ แต่โทรมาก่อนนะครับเดี๋ยวผัวผม
ในพระเจ้าว่า
มันจะว่าง
อ๋อ
ต้องใช้เวลามานะมาครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงไอ้ชั่วโมงไม่ต้องมา เพราะพระนี่มันต้องดูเยอะเยอะไม่ใช่ดูสององค์สามองค์ ใช้เวลาหน่อยสักครึ่งวันเนี่ยกำลังดี
ครับผม
นะ
มาทางไหนได้บ้างครับเนี่ย
มาก็มาเพราะว่าเราอยู่ที่ตลาดซอยสามเนี่ยเพราะผมอยู่ตลาด มาก็โทรมาก่อนแล้วจะง่าย เพราะตอนนี้ก็อยู่เฝ้าบ้านเพื่อชาติอยู่เนี่ย
ครับเพื่อนๆถ้าสนใจพระองค์ไหนเป็นพิเศษเดี๋ยวผมจะพามาเจาะลึกอีกครั้งครับถ้าเพื่อนๆสงสัยข้อใด คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับคุณลุงครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับที่วันนี้ให้ความรู้ขุนแผนหลวงปู่ทิมยุคต้นครับ แล้วก็วันนี้ผมสวัสดีครับขอให้คุณลุงแข็งแรงอายุวันมันวันยืนนะครับ
ครับ ครับครับ
สาธุ